สวัสดีค่ะ คราวนี้เราก็มาพบกับเว็บ trendytarot หรือว่าเพจ trendytarot ของพี่ kratibnoi นะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอกันในเรื่องเกี่ยวกับไพ่ไม้ที่น้องๆหลายๆคนบอกว่ามันแปลเรื่องความรักได้หรือเปล่านะคะ พี่สามารถยกตัวอย่างได้นะคะ อย่างเช่นไพ่8ไม้เนี่ยเป็นตัวอย่างในเรื่องของความรักเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งน้องๆอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบ ก็จะแปลแค่เรื่องการงานแค่ว่าเป็น import export หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆมันแปลเป็นเรื่องความรักได้ ในตำราของต่างประเทศเขาจะพูดถึงว่าเป็นการพบรักแบบรวดเร็วนะคะ การพบรักแบบรวดเร็วเนี่ยบางตำราเขาก็จะพูดว่าเป็น at first sight ก็คือเป็นรักแรกพบ แต่ในความเป็นจริงนะคะ เคยเจอโดยส่วนใหญ่จะไม่ใช่เป็นรักแรกพบหรอกค่ะ คือหมายถึงว่าอยู่ดีๆคลิกกันอย่างนั้นมากกว่านะคะ ถามว่ามีไพ่ใบอื่นอีกไหมที่แสดงในเรื่องของการตรงที่ว่าอยู่ดีๆเราคลิก หรือเป็นคล้ายๆรักแรกพบแบบนี้ ก็มีค่ะ ก็คือไพ่ Judgment นะคะ ถ้าขึ้น2ใบ คือหมายถึงว่าเราปิ๊งอย่างรวดเร็ว แต่ความรักจะยั่งยืนหรือเปล่า หรือว่าได้แต่งงานหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันว่าหลังจากนั้นนะมีไพ่ของการแต่งงานเกิดขึ้นไหมในช่วงอายุนั้นนะคะ ก็วันนี้หวังว่าก็คงได้รับความรู้กันไปนะคะ จากเพจ trendytarot ยังไงก็ฝากเพื่อนเข้ามาคลิกไลค์นะคะ